ใบเตยและดีเจแมนเอ่ยถึงลูกคนที่สองแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของครอบครัวดีเจแมนและใบเตยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา สาวใบเตยเธอได้คลอดลูกสาวคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมให้ชื่อว่าน้องเวทมนต์นั่นเองค่ะสำหรับสาวใบเตย เธอนั้นเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นธิดาของสุรศักดิ์และวันเพ็ญทวีสิน มีน้องชายหนึ่งคน เกิดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ เธอก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มากด้วยความสามารถ โดยเพลงลูกทุ่ง เพลงแรกที่ใช้ประกวดนั้นก็คือเพลงเลิกแล้วค่ะ ของอาภาพรนครสวรรค์ตอนอายุ สิบห้า ปี สามารถคว้ารางวัลเป็นระดับจังหวัด คือจากนั้นก็เข้าร่วมประกวดร้องเพลงมาเรื่อยๆ จนเธอได้เข้ามาทำงานกับค่ายสังกัดอาสยามค่ะ โดยเริ่มเปิดซิงเกิลแรกด้วยเพลงปากไม่แต่ใจคิดถึง โดยมาสาวหวาน น่ารัก สดใส จนมาถึงเพลงโคโยตี้เลยค่ะพี่ เช็คเรตติ้ง เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเธอจากสาวหวานเปลี่ยนมาเป็นสาวเซ็กซี่เลยล่ะค่ะ ใช้เวลาออกซิงเกิลหนึ่งปี จึงได้วางแผนอัลบั้มเต็ม ล่าสุดนี้ในช่อง YouTube ได้ออกมาโพสต์คลิปทัวร์บ้านของแมนและใบเตย ฉบับเต็มเลย ซึ่งบ้านหลังนี้มีมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ บ้านหลังนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งแมนและใบเตยนั้นตั้งใจเลือกอย่างดี ภายในตกแต่งอย่างหรูหราค่ะ ภายนอกรอบๆนั้นก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่น ร่มรื่น น่าอยู่มากๆ ซึ่งในคลิปจะได้ยินดีเจแมนและใบเตยเอ่ยถึงลูกคนที่สอง พร้อมทั้งวางแผนตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือน้องจอมพลนั่นเองค่ะ